งานออกแบบห้องครัวเนี่ยนะครับผมทำมาหลายหลังนะครับ คือต้องบอกว่า มันเป็นอีกโอ้โหอีกศาสตร์หนึ่งเลยนะ จริงๆ การที่เราจะออกแบบครัวให้มันได้การใช้งานให้มัน work ให้มันดีนะมันไม่หงุดหงิดเวลาใช้งานเนี่ย คือเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่พฤติกรรมอ่ะคุณทำอาหารแบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหนนึกออกไหมฮะในปัจจุบันเองผมพยายามเน้นนะฮะเรียกว่าเป็น wellness home เนี่ยแล้วก็พยายามหาวัสดุหาอุปกรณ์หรือว่าวางแผนคือการออกแบบนี่ก็เป็น wellness ได้นะคือสมมติถ้าคุณออกแบบไม่ดีเนี่ยคำถามคือคุณอยากไปทำอาหารกินเองไหมล่ะมันก็ไม่อยากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันสำคัญเนี่ยตอนวางผังเลย คือพอวางผังยังไงที่จะเริ่มต้นแต่เอาอาหาร เตรียมที่จะทำอาหาร เขาเรียกว่าอาหารเองนะมันจะมี material มีวัตถุดิบก็แล้วกันปุ๊บมา แล้วก็เอามาพื้นที่นะจัดหั่นเตรียมต่างๆปั๊บจะเก็บสต็อกแบบยังไงนะฮะเก็บใส่ตู้เย็นนะแล้วก็เอามาปรุงเอามาทำนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยลองคิดดูดิโอ้โหมันองคาพยพมันเยอะมากเลยคือ ที่เก็บของแห้งเก็บเครื่องปรุงแค่หลับตานึกก็ปวดหัวแล้วคุณจริงมันถ้าคุณจะต้องมานั่งจัดของทั้งหมดเนี่ยแต่ถ้าว่าจากจะออกแบบให้มัน work นะเราต้องเริ่มต้นไงว่าเราทำแบบไหนยังไง แล้วเราก็เขียน list ออกมา list ออกมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อย เราก็ต้องมาเรียงครับ ของใช้อุปกรณ์เครื่องปรุงนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันต้องถูกคิดแล้วก็ออกแบบตั้งแต่ต้นเลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณแค่เอ้ยมี island นะมี sink มีเตาจบเรียบร้อย มันใช้ได้ครับนะแต่จะเหมาะกับคุณหรือเปล่าไม่รู้ครับ